กฟผ.เขื่อนวชิราลงกรณร่วมกับเทศบาลตำบลทองผาภูมิจัดกิจกรรม CAMP Run and Bike at Vajiralongkorn Dam แคมปิ้งวิ่งปั่นในสายหมอก โดยมีนักท่องเที่ยวสายวิ่งสายปั่นจักรยานและสายแคมปิ้งทั่วไทยร่วมสัมผัสบรรยากาศและทิวทัศน์ที่สวยงามของเขื่อนวชิราลงกรณ์อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีอย่างคับคั่ง เมื่อวันที่ 17 ธันวาคม 2566 เวลา 7:30 น.นายชาคริต ตันพิรุณ นายอำเภอทองผาภูมิเป็นประธานเปิดกิจกรรม CAMP Run and Bike วิ่งปั่นในสายหมอก โดยมีนายชวลิต กันคำ ผู้อำนวยการเขื่อนวชิราลงกรณ์และนายสราวุธ ศรีทันดร นายกเทศมนตรีตำบลทองผาภูมิ ร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานในพื้นที่อำเภอทองผาภูมิเข้าร่วมพิธีเปิด ณ ถนนหน้าอาคารที่ทำการเขื่อนวชิราลงกรณ์สำหรับกิจกรรม CAMP Run and Bike วิ่งปั่นในสายหมอกในปีนี้ เป็นการบูรณาการจัดกิจกรรมร่วมกันระหว่างเทศบาลตำบลทองผาภูมิ ซึ่งจัดกิจกรรมวิ่งในสายหมอกและกฟผ.เขื่อนวชิราลงกรณ์จัดกิจกรรมแคมปิ้งและปั่นในสายหมอก โดยใช้เส้นทางจักรยาน 10.28 เขื่อนวชิราลงกรณ์ซึ่งจัดสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 เป็นสถานที่จัดกิจกรรมในปีนี้มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมไม่ต่ำกว่า 1,000 คน การจัดกิจกรรมครั้งนี้จะช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจในพื้นที่อำเภอทองผาภูมิ ให้มีเม็ดเงินสะพัดไม่ต่ำกว่า 4 ล้านบาท ส่งเสริมการท่องเที่ยวอำเภอทองผาภูมิ โรงไฟฟ้าท่องเที่ยวเขื่อนวชิราลงกรณ์ ส่งเสริมให้ประชาชนหน่วยงานราชการพนักงานกฟผ.นักท่องเที่ยวสายแคมปิ้ง สายรักสุขภาพนักวิ่งนักปั่น ได้ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดี และยังเป็นการสร้างรายได้ให้ชุมชน อีกทั้งมีส่วนช่วยเผยแพร่ประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของจังหวัดกาญจนบุรีให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น